สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาพื้นบ้าน ช่องนี้พูดกันเรื่อง พืชสมุนไพรต้นไม้หายากไม้มงคล วันนี้จะพา เพื่อนๆมารู้จักกับ พืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง นะครับเป็นได้ทั้ง พืชสมุนไพรและไม้มงคล แล้วก็ให้ประโยชน์ทางร่มเงา รวมถึงประโยชน์ใช้สอย เขาเรียกว่า ต้นเฉียงพร้านางแอเพื่อนๆ ซึ่งเขาก็มีชื่อตามท้องถิ่นต่างๆที่เขาเกิดนี่หลายชื่อ เช่นว่า ต้นแก๊ก ต้นวงคด ต้นองคด ต้นบงคด นกขอส้มป้อง ขิงพร้า เฉียงพร้า กวางล่าม้า ม่วงมั่งหมักมั่ง บงมั่ง นางแอเฉียงพร้าตะแบก ตะแบง ล่มคมขวาน สีฟันนางแอ และอื่นๆอีกหลายชื่อเพื่อนๆ พูดให้เข้าใจก็คือต้นมั่ง หรือต้นมั่งมี ภาษายาเขาเรียกต้นเฉียงพร้านางแอ เป็นได้ทั้ง พืชสมุนไพร ไม้มงคล ชื่อเขานามมงคลชื่อมั่งมี แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยอื่นๆก็เยอะ เป็น ไม้ยืนต้นขนาดกลาง ไม่ผลัดใบ มีความสูง 25-30 เมตร บางต้นอาจสูงได้ถึง 35 เมตร ลำต้นเปลาตรง เรือนพุ่ม รูปกลวยกว้างทึบเปลือกต้นสีน้ำตาลไปดูเปลือกต้นเพื่อนๆ แถวนี้จะเยอะมากเลย เขาชอบเกิดตามริมห้วย ตาม ป่าทามหมายถึงป่าที่น้ำท่วมถึง ตามริมคลองชอบน้ำเป็นพืชที่ชอบน้ำ นี่คือเปลือกต้นเขา เป็น เปลือกต้น ที่มีร่องมีรอยแตก มีรอยกระทะมีสะเก็ดของเขาจะเป็นฝ่อๆเพื่อนๆคล้ายๆกับฟองน้ำ ลำต้นเปล่าตรง กิ่งก้านสาขาทึบ เหมาะสำหรับ เอาไปทำร่มเงา พวกธุรกิจไม้ล้อมนี่ชอบมากๆเลย ต้นใหญ่เขาไปกินหมดแล้ว เขาซื้อไปหมดแล้ว เดี๋ยวนี้กำลังออกดอกเพื่อนๆนี่ ดอกเขาเป็นแบบนี้นะ นี่ กำลังเป็นผลนี่ผลเขา ไหนนี่เป็นผลเห็นผลหนึ่ง มีทั้งผลสุก และผลดิบ ลักษณะใบ ใบของเขาเป็นใบเดี่ยวออกตรงข้าม รูปใบก็เป็น รูปรีไข่ แผ่นใบหนานะเพื่อนๆนี่ หนาแข็ง ขอบใบเรียบ ลักษณะดอกก็อย่างที่ ให้เพื่อนดูนี่ ดอกเขา ผลเขาก็ให้ดูเมื่อกี้ สรรพคุณทางยา พูดถึงเรื่องสรรพคุณทางยา ลำต้น ใช้ต้มน้ำดื่มบำรุงร่างกายนะเพื่อนๆลำต้นใช้ต้มน้ำดื่มช่วยทำให้เจริญอาหาร ใช้เป็นยาเจริญอาหารสำหรับสตรีหลังคลอดบุตร ลำต้นใช้ฝนกับน้ำดื่มแก้ไข้แก้ หรือใช้เปลือกต้นนำมาต้มอาบ จะช่วยรักษา ไข้ตัวร้อน เปลือกต้น ช่วยแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ช่วยระบายความร้อน เปลือกต้นยังช่วยขับเสมหะ และโลหิต และช่วยในการปิดธาตุ แก่นช่วยขับลม เปลือกต้นยังช่วยแก้โรคบิด แก้ท้องร่วง ท้องเสีย ช่วย แก้อาการผิดสำแดง ไข้แสลงหรือแสลงไข้ นี่คือสรรพคุณทางยาของ ต้นมั่งมีต้นหมากมั่ง หรือต้นเฉียงพร้านางแอเพื่อนๆ ชอบวิดีโอนี้ให้กำลังใจหมอยาพื้นบ้านด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไปคลิปนี้หมอยาพื้นบ้านลาเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม